สวัสดีครับวันนี้ก็จะมามาดูมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยาม จะใช้ตำแหน่ง ของวัน วันที่ สิบหก กรกฎาคม นะประกบคู่กับดวงยาม นี่คือในตัวเลขจักรราศีวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ประกบกับเอามาชนกันกับตัวนี้แหละ เอามาชนกับตัวเลขที่อยู่ในฝั่งของ ดวงยาม นี่คือตำแหน่งดวงยามนะครับ เอามาใช้คู่กับตัวนี้แหละ แต่ละราศีจะได้ตัวเลขอะไรออกมาบ้าง มาดูกันนะครับ เริ่มจากที่ราศีเมษก่อนเลยนะ ถ้าจะดูว่าไปแล้วเนี่ย ตัวที่มันสวยเนี่ย ราศีเมษโอ้หก สวยนะหก เพราะว่ายาม ยามที่มันจะออกก็เป็นยามดาวหก บรรพุธ พุธกับหก มันเป็นตำแหน่งมูละ คือทรัพย์สินการเงินเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนนะครับ โชคลาภการเงินเพิ่มพูนเนี่ย เลขหกกับเลขสี่นี่ก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับ เลขหก หกยังเป็นตำแหน่งการเงินราศีเมษด้วยเนี่ย ก็จะจับตัวเลขมาว่ามันจะได้เป็นสักกี่ตัวนะครับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ สามก็คือมันมันมันจะเป็นตัวนี้สามเนี่ย ในตัวนี้หกสามเนี่ยสลับเรือน ในตัวเลขของราศีเมษก็ได้ประมาณ หกศูนย์ หกสี่ หกสาม สอง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ เจ็ด นะครับ ก็ได้สามแปดมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับราศีเมษ ต่อไปจะเป็นราศีพฤษภนะครับ ก็เป็นตัวเลขของราศีพฤษภสังเกตดูครับ มันจะจับเป็นคู่กันนะตัวเลข อืม มันก็เลยจะเป็นคู่เป็นคู่ใครคู่มันอยู่ แต่ราศีพฤษภก็มีประมาณนี้แหละ เอาตามนี้เลยนะ โอกาสหมายถึงว่าโอกาสของตัวเลขที่จะมาได้นะครับ ดูตามตัวเลขของราศีมิถุนแล้วเนี่ย ดวงยามมันจะเด่นสามกับหนึ่ง สามหนึ่ง สามเก้า พอมาประกบกับฝั่งนี้เนี่ย สามสลับเรือนกับหกอยู่ ก็น่าสนใจมีสามมีหก ลืมเปลี่ยนตัวนี้ สามจะเป็นลาภะด้วย เป็นเกษตรตัวเองด้วย และนี่ก็จะเป็นตัวเลขฝั่งราศีมิถุนที่ ดึงเข้ามาประกบกันทั้งดวงวันและดวงยามนะครับ ก็มีสามหก สี่เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งสาม ศูนย์สาม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นราศีกรกฎ ตัวเด่นๆของราศีกรกฎนี้ก็เลขสี่สวยไหมมีสองเล็งลักและสองเป็นประ ก็จะได้ตัวเลขมาประมาณนี้ครับ ในราศีกรกฎก็มี สอง เจ็ด สี่ ห้า ก็คือ มันจะเอามาประกบกับในฝั่งของตัวเลขดวงยามนะ ซึ่งได้อธิบายไปช่วงต้นไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นราศีสิงห์นะครับ ก็จะมี หนึ่งห้า หกสอง แล้วก็นี่คือตัวเลขนะครับตัวเลขที่ได้มา ในราศีสิงห์ก็มีทั้งหมดประมาณนี้เริ่มจากเมษ ก็ดูเอาตามแต่ละราศีเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราศีกันกันกัน สาวสวยราศีกันสาวสวย ราศีกันสาวสวยมีเสน่ห์มามาดูตัวเลขว่าจะมีเสน่ห์ดึงดูด มาสักกี่ตัว และนี่ก็คือตัวเลขที่ได้มาจากราศีกันดึงออกมาแล้วนะครับ สองเจ็ดก็มาจากตัวนี้แหละสองเจ็ด หนึ่งสามก็คือจะเป็นตัวเลขในฝั่ง ที่มันเล็งกันในดวงยามนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นตัวเลขในฝั่งดวงยามนี่แหละมาประกบ อ้าวไม่ชักช้าไปที่ราศี มาดูที่ราศีตุลว่ามีตัวเลขไหนที่สำคัญบ้าง ในตำแหน่งของตัวนี้ เนี่ยราศีตุล เป็นเป็นช่วงเวลา จะออกด้วยนะเนี่ย ราศีตุลในในดวงยามเนี่ย หกสามเนี่ยหกสามมาแล้วหกสามหนึ่งเก้าสามเก้า นี่ก็คือเป็นฝั่งของตัวเลขจากราศีตุล ผู้ที่มีลัคนาราศีตุลตัวเลขเหมาะสำหรับการเสี่ยงโชคก็คัดมาประมาณนี้นะครับ ต่อไป ราศีพิจิก และนี่ก็เป็นตัวเลขของราศีพิจิกไอ้แมงป่องพยองเดชนะครับ มีสามหกศูนย์หก สองเจ็ดสามเจ็ดสี่ห้า เออมันมีเจ็ดแปดด้วยนะเนี่ย เจ็ดแปดตรงนี้เลขภาษีก็ยังบุญบุญอยู่ แปดก็ยังมีโอกาสมาได้เหมือนกัน อาทีนี้มาดูราศีธนูนะราศีธนู ธนูมันง้างแล้วมันก็ต้องยิง แต่มันจะยิงตรงเป้าหรือเปล่านี่แหละ และนี่ก็เป็นราศีธนูที่มีตัวเลขออกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดตัวสี่ห้าหกตัวหกตัวนะครับ ต่อไปเป็นราศีมังกร และนี่ก็เป็นราศีมังกรนะครับมีตัวเลขก็สี่เก้าสี่หนึ่งห้า สี่ห้าหกสามหกศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ มันเป็นตัวเลขที่สามารถไปได้ทั้งบนและล่างนะครับ ส่วนมันจะออกตัวตรงตัวกลับอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นครบมาแล้วสิบราศีเหลืออีกสองราศี เหลืออีกสองราศีก็คือ อันนี้คือเรียงให้ ตั้งแต่ราศีเมษลงมานะครับ เมษพฤษภ มิถุน กรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกร ครับและนี่ก็เป็นราศีกุมนะตัวเลขของราศีกุมที่น่าเสี่ยงโชคได้ ก็มีแปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า แปด สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หกประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้ใส่ผิด นี่คือลัคนาราศีกุมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราศีมีน ราศีสุดท้าย และนี่ก็เป็นราศีมีนนะครับ ราศีสุดท้าย ตัวเลขก็ได้มาประมาณนี้ ก็มีเจ็ด แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ เจ็ด สาม หก สาม หนึ่งเอาสาม เก้าด้วยนะสาม เก้า ครบสิบสองราศีนะครับก็หวังว่าจะเป็นตัวเลขที่น่าจะสนน่าสนใจและชอบตัวนี้ก็ เอาไปเทียบกับสูตรที่มีอยู่ เดี๋ยวจะมีเลขล่าง ลงให้เอาตัวเลขล่างไปคัดดูก็ได้ เลขล่างก็ไม่ไม่เยอะตัวน้อยๆตัวอยู่นะหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับชอบตัวไหนก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ